ตัวใหญ่ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ เจอกับเทเลอร์ซีรีส์ เอส เจ็ดร้อย ครับ หัวสูง ป๋าเหลาเจริญทรัพย์ วันนี้จะไปส่งเจ้าเมษาครับ ใช้เทเลอร์ของเสียเบียร์ครับไปส่ง เพราะว่า อ่า เจ้าซุปเปอร์เกรดนะครับเอาไป ใส่ชายล่างกันชนอยู่ที่อู่ช่างเจนะครับแล้วก็ใส่ขากระจก ซ้ายขวาครับ ไม่เรียบร้อยครับเสร็จไม่ทัน งานด่วนก็เลยต้อง จ้างรถเสียเบียร์ไปเลยครับ คุณปู่ก็ ไม่อยากเอาไปครับ สงสารคุณปู่ โอ้โทเอสเจ็ดร้อย ยิงโดนยางนะเนี่ย เสียงนิ่มมากเลย โอ้เสียงไหม นิ่ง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 เลย ไปกันสองคนวันนี้ มีเด็กรถอยู่คนหนึ่งครับนี่ครับ ไปเดี๋ยวไปดู แมคโครกันหน่อย โอ้ยังตกวะ ติ๊กเกอร์ตกโอ้ย ไปไป ต้องแคะไหมนี่ แคะดินปะ ไม่ต้องหรอกเนาะ จานโอ ลื้อลื้อลื้อเถอะ ลองดูอะ ลองดูอะ ฮะ เอ๊ะลองจับ control ดู
ย่านติดใจนะ
ลองดู
ว่าจะมาแต่ เช้าแล้ว
ไม่มาแต่เช้าอ่ะ
นอนไม่ตื่น
โอ้ เช็ครถก่อนนะครับ
เช็คน้ำมันหมูก่อน
เช็คน้ำมันหมู
เอ้ยออนดีเนาะ
อ่อนไหม
ออนเลย
ถ้ามันร้อนอ่อนตรงนี้อีก
นี่
อืม
อ๋อนิ่มเลยไหม
นิ่มเบาวิวเลย
อันนี้เปลี่ยนมาหรือเขาเปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยน
เพิ่งมาเปลี่ยนนี่หรออ๋อ
เพิ่งเปลี่ยนเอง
เครื่องเลยไหมนี่
ปิดเลย
ไหนคันเร่งมันอ่ะ
ฮะ
นี่หรอ
นั่นแหละ ตัวเดิม
ไม่ใช่รถ โอ้แรงแอร์อย่างเท่เลยอ่ะ
แบบนี้แหละเย็นดี
มันไม่ร้อนแน่มันตามลมเนี่ย
ใช่ เย็นดีแบบนี้ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงถึงไหม
ไม่ถึงหรอกหนึ่งชั่วโมงก็ถึงสุรินทร์นี่แหละแถว
ฮะ จริงเหรอ
จากนี่ไป โอ้ สองชั่วโมงถึง
สองชั่วโมง
สุนมบ่
อืม <coughs> ขนม วิ่งไหนปราสาทเหรอเนาะ
ประสาทแล้วชั่วโมงเลย
เร็วเนาะ เร็วกว่า
เหยียบเลย
วิ่งเท่าไหร่รถคันนี้
วิ่งหกสิบ
หกสิบโอ้ยตายแล้ว ดูเสียเบียร์ครับ
เท่าไหร่
ฮะ สติ๊กเกอร์
ให้ของแผ่นเดียว
สองนี่ เสียเบียร์ลอง เจ้าเมษาดูหน่อยครับ control เป็นยังไง <laughs> งงไหม
เร่งแรง
เร่งอีกเออ นิ่มไหม <laughs> ระบบดีอ่ะคันเนี้ยบอกได้เลยว่า ระบบดีมากครับ
เอ้ยนี่คุณรถผมอีกอ่ะ
นิ่มไหม <laughs> ว้าเสียเบียร์มานิ่ม <laughs> ขับสบายเลยนะ
ไม่แกได้
เออไม่ปวดแขนเลยอ่ะ
ใจแล้วใจแล้ว
อ่างงงงงง <laughs> งงงง
ได้นี่เกอร์
รถระบบได้อยู่เนาะ
ได้
ได้อยู่เนาะ
ได้ ยังเงี้ยวนี่ดิ
นิ่มไหม
นิ่มเลยแหละ
นิ่มนิ่มกว่าร้อยสี่เองนะ
ไป
ฮะ
นิ่มกว่า
เนาะ
มันตามลูกมันใส่
เออ
รับยีนวะน่ะ
ไหน
ก็ป้าน่ะ
เทเลอร์ป่ะ
เออให้เก่งอ่ะ
แม่นเหรอวะ ไป จานโอ
มองตาอยู่
ระบบได้อยู่เนาะ ขับนิ่มดีฮะใครมาขับก็ติดใจอ่ะแบบเนี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้
มาถึงแล้วพี่เดี๋ยวจัดเลย
เสียเบียร์
แค่โน้ครับ ไปเลย
อ้าวอ้าวอ้าวเป็นยังนั่นนะ อ้าว
เต้น มาจากคอนโทรลแล้วใครมา
อ๋อ control นะ
นี่ไง
ลืม
เนี่ยคอนโทรลเนี่ย
ตบอะ เอาขาตบอะ
แล้วเพียง
สับ control ก่อนครับ อ่าเมื่อวาน ลูกค้ามาลอง control สวิงหน้าหลังอันนี้สับเป็นซ้ายขวาก่อน เลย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  โอ้ ฝั่งนู้นจับปลาประทัดหมดอีกแต่เมื่อวานแล้ว เทเลอร์หัวยาวก็ยังไม่ได้ไปส่งชายใหญ่เลย โอ้ปลาไหลวะ จับสองมือแล้วบ่ท่านหมดบ่ โอ้ เฮ้ย ตรงนั้นมันจมหรือเปล่าเบียร์ โอ้โอ้โอ้ ขึ้นตรงนี้เลยครับ เออบันได ปืดอ้าว พอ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 โอ้ยเอียงด้วยนะน่ะ ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอย ขึ้นแบบนี้เลยบ่ ฮะ เอาแบบนี้เลยบ่ ฮะ ขึ้นเลย อ๋อมาดูจานโอครับ จานโอเสียวดิ เอียงโหดว่ะ เออไปยืดทำไมจังสัน <laughs> สบายสบาย พี่หกปุ้งหกปุ้งกี่มา ไปยืดอะไรอย่างนั้น โอ้ ดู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  หกปุ้งกี่หน่อย แกเคยขึ้นแต่แบบนั้นไหม เอา แล้วแต่เลยเดินขึ้นเลย เสียวางลงอีก โอ้ โอ้ ขึ้นได้ไหมนะ ขวาหน่อยขวาหน่อย หุบมาหุบปุ้งกี้มา เออสั่งสั่งสั่ง เย้บิดข้าง เออ
จับ
ง่ายหน่อยอีกอีกอีก
โทษทางแล้วนะ
อีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยแล้วนั่นน่ะ ง่ายบุ้งกี่เดียว
เออ อันนี้แหละ
ง่ายอีกง่ายอีก
เดี๋ยวมันลงเอง
อ่า อีก พอยกนิดหน่อยยกนิดหน่อย ยก พอ
เดี๋ยว
โอ้สองร้อยขึ้นไม่เสียหมดบ่
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
บ่
ครับมันขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นตรงๆ
โอ้ โอเคครับเดี๋ยวขยับรถก่อน อดได้ไปเลยซูเปอร์เกต ขึ้นไหวปะ โอ้ แรงแรงแรง
ไปแบบนิ่มๆ
ฮะ
ไปแบบนิ่มๆ
อืม โอ้หัวนิ่มมากเลยครับ โอเคครับรัดโซ่ไหมนี่
ต้องล็อก
ฮะ ต้องลงเนาะ
เดียวเอง
โอ้จะยาก อะไร อะไร ดินนะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราเดินทางครับ เจอกันสนม ฮะ
ใส่กระแตไหม
อ๋อสวัสดีครับผม พี่ไปซื้อน้ำมันไปให้กับรถกันเด้อ จะคอยเอารถไปวิ่ง
กับข้าวอ่ะ
<coughs> ซื้อเลย
ตั้งอ่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ